สวัสดีครับ โครงการที่เห็นนี้คือโครงการ บ้านสวน สวยภูทะเลนะ เห็นไกลๆนี่คือเขานางวนดุรัตน์นะ แล้วก็เห็นรถวิ่งไกลๆนี่ก็คือถนนบายพาสเส้นสามสิบเจ็ด ที่ตั้งของเราคือเลยจากเส้นทางเข้าชะอำมาประมาณหนึ่งกิโล เลยปั๊มพีทีมาร้อยเมตรก็เลี้ยวซ้ายลงมานิดเดียวก็ถึงแล้ว โครงการนี้ก็จะมี เอ่อเป็นแปลงตั้งแต่ สามร้อยตารางวานะสามร้อยสี่ร้อยวา แล้วตอนนี้กำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ก็คือทำเป็นสวนเกษตรนะ ก็จะมี เอ่อโคกหนองนา มีคลองไส้ไก่ ให้ลูกค้านะแล้วตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการให้รถแมคโครมา มาจากเป็นคลองไส้ไก่ นะแล้วก็จะทำเป็น แปลงผักตัวอย่างให้ ให้ดูตรงนี้นะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมหมายถึงว่าถ้าเรามาซื้อที่หนึ่งไร่เนี่ย เอ่อมีที่ปลูกผักประมาณหนึ่งงานนะผักนี้ก็ไว้ใช้กินได้นะเป็นผักอินทรีย์แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ เอาเป้าหมายก็คือเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่าย ให้กับบุคคลทั่วไปนะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เราจะเลือกสรรที่มันต่อขยายพันธุ์ได้ นะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราสามารถจะ ต่อเก็บไว้ใช้ทำพันธุ์ ได้แล้วก็ขายได้นะให้มันมีรายได้ที่หนึ่งงานเราสามารถมีรายได้เดือนหนึ่ง ห้าหกพันหรือเป็นหมื่นได้ สำหรับ ลูกค้าที่อยากจะมีรายได้ด้วยในยามที่เรามาอยู่พักผ่อนนะ เราก็สามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ เดือนหนึ่งสมมติว่าเราขยันขยันได้เป็นเดือนละเป็นหมื่นเนี่ย ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะจากที่หนึ่งไร่ บางคน มาอยู่แล้วเหมือนต้องฟักเนื้อในการที่กินอยู่ใช้สอย อันนี้เราก็สามารถอยู่ได้ ก็จะ ผมก็จะเตรียม ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะเตรียมการให้ เอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกนะและสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ ก็จะให้ ความรู้แล้วก็รวมกลุ่มกันนะสมมติลูกค้ามีทั้งหมด สิบรายเราสามารถปลูก ผัก ไม่ให้ซ้ำกันมากเท่าไหร่นะแต่ละคนก็ มีผักผักที่ถนัดหรือชอบ เพื่อไม่ให้ซ้ำกันแล้วต่างคนต่างเก็บแล้วผมก็จะเป็นคนรวบรวม เมล็ดพันธุ์เพื่อจะ เป็นคนกลางในการที่จะผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ ให้กระจายไปทั่วประเทศ เป็นการต่อยอดโครงการของคุณโจรจันได นะ แล้วก็จะทำให้ เป็นความยั่งยืนของการมีรายได้ด้วยนะ จะเห็นสภาพทั่วไปนะตอนนี้ มันก็จะหญ้าแดงๆหน่อยเพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะ แต่ว่าก็อุณหภูมิไม่ร้อนมากนะเพราะว่าดูสิลม ลมพัดมากเลยนะ ลมทะเลพัดขึ้นมาทำให้เย็นนะ เอ่อถ้าเป็นทั่วไปที่อื่นนะผมว่าโอ้โหอุณหภูมิตอนนี้ไม่ใช่อยู่ลำบากอะอยู่ยากนะ แต่ที่นี่ลมเย็นตลอดนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาว่าวมาขึ้นนะ เออ อากาศเย็นมากเลยอ่าลมพัด อ่าถึงแดดร้อนจ้าเลยแต่ว่า แต่ว่าลมดีนะ ก็ อยู่ที่ชะอำเนี่ยโอเคเลย เพราะตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีแน่นอนนะเพราะว่าเราไม่มีการเผากันแล้วทั่วประเทศไทย เอ่อก็ น่าจะทำตั้งนานแล้วนะ มันไม่ยากหรอกถ้าเอาจริงเอาจังทางด้านกฎหมาย นะ ก็ทำได้ ตอนนี้หลายๆเรื่องก็ดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็มากขึ้นนะประเทศไทยก็น่าจะไปได้ละ เพียงแต่ว่าต้องช่วยกันนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำต้นไม้ให้สวยนะมีการขนต้นไม้มามั่งแล้วตอนนี้ รอรอนิดหนึ่งรอเรื่องน้ำกำลังดำเนินการเรื่องน้ำอยู่ เดี๋ยวน้ำขึ้นมาได้ผมทำแท้ง แท้ง หกพัน ลิตรขึ้นมาแล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมา ก็จะมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ใช้ตอนนี้ก็จะ เอ่อปลูกต้นไม้ได้เขียวขจีแล้ว สวัสดีครับ